โอเคก็กราบสวัสดีกันนะฮะทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์หกสามสามกันอีกเช่นเคยนะผมนะวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ เอ่อสี่แล้วใช่ไหม ใช่ไหมวันนี้ อ้ายมาซี่ใช่ไหม <laughs> มาสี่พี่น้องเลยนะวันที่สี่ ใช่ป่าวะ วันที่สี่นะครับ <laughs> วันที่สี่ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่ผมดีใจนะผมนะก็คือผมได้ทัศมึกี้ร่างซองมาแล้วเย่ เหตุผลที่ทำไมผมถึงไม่ทำคลิปออกมาสมมาแล้วอ่าติดลมอีกแล้วครับ <laughs> แต่ก็ได้มาแล้วนะผมนะอ่าวันนี้เขาตึงเลยอืมทีมเราต้องมีผู้หญิงเยอะๆนะผมนะ ตอนนี้เรามีสองคนแล้ว อนาคตจะมีเอ่อแน่นอนครับ มีมิโนซ่าครับผมนะ แล้วก็ อ่าลินลินใช่ไหมลินลินหรือว่าอาหมวยวะ เนี่ยมันชื่ออะไรอะในในตัวเนี้ยอ่า ตัวนี้ก็ต้องมีในทีมด้วยนะผมนะ แล้วก็ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย กูตัดทิ้งได้ไหมอะ <laughs> ตัวมันมันไม่ค่อยเก่งอะทุกคนนะเอาเท่าที่ผมดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันไม่มีอะไรให้มันเก่งเลยนะทุกคนนะเอ่อกรณียกเว้นได้ไหมตัว R นะผมได้อย่างตัว R เล่นไม่ได้ผมนะ เพราะว่าตัวขนาดตัวแบบ เอส อาร์ นี่ก็แทบไม่เล่นเล่นไม่ได้เลยทุกคนนะก็ขอยกเว้นไว้แล้วกันนะ <laughs> น้องไม่ได้ไปต่อเย็ดแม่เศร้าจัดเลย <laughs> น้องถ้าน้องอยากให้พี่เอาน้องนะ น้องทำไป เอส อาร์ เลยเดี๋ยวพี่ใส่ให้ แล้วก็ อ่ามีตัวนี้ซึ่งผมไม่ได้เติมแน่นอนนะ ผมไม่เอาเนาะแล้วก็มีมิลูซ่าที่ผมต้องเอานะผมนะ ตัว เอส อาร์ อ่า เอส อาร์ บวกไม่มี ส่วนตัวนี้ก็คงไม่ไม่ได้เติมมาทุกคนตัวเนี้ย เพราะมันแพงเกินนะ แต่ติดดาวไว้แล้วกัน ถ้าผมจะเอาก็น่าจะเป็นยุงนะผมที่กำลังจะเข้ามา ผมตัวดำผมก็แล่ลอยมากๆเลยนะครับผมนะ เนี่ยเหลือสิบแปดใบเองนะ ก็ที่รู้ได้ตัวที่เราอยากได้แล้ว ก็คงจะ อาจจะเก็บตัวตัวแดงนะทุกคน เก็บตัวแดงเดียวละตรงเนี้ยเพชรก็คงจะไม่ใช้เยอะแล้ว ผมจะเก็บเพชรแล้วทุกคนนะ แล้วก็เอ่อ ถามว่าผมจะได้ปูบอมไหม ผมว่าอีกไม่นานเราก็จะได้ปูบอมแล้วทุกคนนะ เนี่ยเหลืออีกไม่กี่วันเนาะ ก็น่าจะได้ปูบอมละเราจะเอาคอปูบอมมาใช้นะผมนะอืม โอเคไหนดูซิว่ามีใครมาชักอะไรหรือเปล่าเนาะไหนดูซินี่ เอฟ ซี มาแล้วทุกคนนะ นี่นี่ก็ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี นี่ผมหมอเขียค้างอืม นี่ก็ เอฟ ซี ครับผมนะ นี่ผมได้ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ผมนะผมจะติด อ่ารูปหัวใจไว้นะผมนะ ก็คือเหมือนเป็นเพื่อนสนิทนะผมนะ ติดเอาไว้เห็นไหมนี่ก็ เอฟ ซี นี่ก็ เอฟ ซี เหมือนกันครับนี่ ใช่ปะ เหมือนเขาทักมาแต่ผมพิมพ์เนี่ยเห็นไหมอ่า เอฟ ซี ครับผมนะ เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ จัดมาอะไรอ่ะ ขอดูหน่อย มาเลยพี่วันนี้ผมขอออกคลิป เดี๋ยวกดไลค์ให้สองที โอ้ยน้องทีเดียวก็พอแล้วเกรงใจว่ะ <laughs> จัดมาได้ครับอ่าแพ้ไม่เป็นไรทุกคนนะ ได้ครับ อ่าขอดูทีมหน่อยสิ โห เฮ้ย ทีมเขาใส่แค่นี้เหรอ อันนี้ขอขอดูของหน่อยนะ โอ้ยยังโหดเลยอ่ะ อ่า งั้นผมก็เอาบ้าง เราจะได้แฟร์ๆกัน ถึงของผมจะไม่เยอะแต่ว่าเราต้องให้แฟร์ๆกันทุกคน เขาเอาคอใช่ไหมงั้นผมก็เอาคอบ้าง อ่า งั้นผมใส่เป็น ตัวกากๆแล้วกันนะ เฮ้ย เอามา ลินลินไหนๆมึงก็มาแล้ว มานี่ดิ ลินลิน เอาทีมผู้หญิงไปสู้เขาได้ปะ แต่ทีมตัวละครผู้หญิงไม่ค่อยมีอะทุกคน อ่ะ ใส่ตัวนี้ไป แล้วก็มันเขาจะใส่เป็นโมเมนต์ไรเดอร์ใช่ไหม โอเค ผม อ่า วางแบบนี้แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ แต่ว่าเจนอสมันก็ติ่มนี่หว่า เออ ผมว่าเอาเจนอสไปดีกว่า ตัวหนึ่ง เพราะเจนอสมันหน้ามันก็ติ่มอยู่นะ <laughs> โอเค ประมาณนี้กันแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้ พลังลบผมน้อยกว่าเขาเยอะมากทุกคน อ่ะ ลองดู ลองดู มา สู้แล้วผมนะ พลังลบของเขาเยอะกว่าผมแบบมหาศาลเลยทุกคน มาผม buff speed ครับผม ฝั่งตรงข้าม buff แล้วผม ฝั่งผมก็ buff บ้างครับผม ฝั่งผมเปิดก่อนนะครับ เพราะว่า speed ผมไวกว่านะครับ ปุ๊บ โอเคครับผม จังหวะนี้ ยังไงครับ ถ้าสมมติฝั่งตรงข้าม buff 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 บื้อ อืม อ้าว อ้าว ไปผมทักมาแป๊บนึงนะทุกคนนะ ไปไหนไปไหนไปไหนโอเค เมื่อกี้ผมไปคุยกับน้อยมา ผมไม่เอา <laughs> มีคนงอแงแล้ว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยโทรนะผม ผม ผมขอทำคลิปก่อนนะน้อยนะ ใจเย็นๆเด้อ ก็เหตุผลที่ผมฆ่าเขาได้นี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ <laughs> สะท้อน damage ล้วนๆเฮ้ยน้อยอย่าเพิ่งทักมาเดี๋ยวเขารู้หมดว่าเรามีแฟนคีออน <laughs> ซื้ออย่าเพิ่งทักมาทำคลิปอยู่ <laughs> ก็เหตุผลที่ ทาซึมิทาซึมิกิเขาอ่าตุยนะผมนะ อ่า ที่ตุยเนี่ยคือง่ายๆเลยทุกคน เพราะว่าผมมีสะท้อน damage นะผมนะ นี่ครับผม เนี่ยเมื่อตัวละครฝั่ง อ่า ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ต่างหากเรา เพิ่มอัตราสะท้อน damage ให้กับศัตรู ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ อ่า ผมเลยชนะ แล้วก็ อ่า ประเด็นก็คือผมเผลอใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย ก็คือเจนอสนะผมนะ เลือดเขาน้อยปุ๊บ ไอตัวเนี้ยมันระเบิดปุ๊บเนี่ย มันจะระเบิด อ่า damage ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ แม่งบังเอิญจัดเลยนะผมนะ ตอนแรกผมจะใส่อีกตัวหนึ่งนะ ถ้าผมไม่ได้ใส่ตัวนี้คือจบแล้วเนี่ย <laughs> เป็นการแก้ทางที่เคยคิด อันนี้ไม่รู้จริงๆอันเนี้ย โห กูเห็นแค่หน้า หน้ามันติ่มอ่ะ แล้วกูก็แค่แบบใส่มา กูก็ เออ กูก็กำลังคิดอยู่นะ เอ้ยเหี้ย แล้วมันจะไม่สะท้อน damage หรอวะ เพราะกูใส่คอไอ้ราชาทะเลลึกอยู่ แล้วถ้าไอ้เหี้ยเนี่ยสะท้อนมันจะไม่ตุยอ่ะ แล้วแม่งกูก็แค่แค่คิดเล่นๆอ่ะ แม่งมาดูปุ๊บเออแม่งตุยจริงในคุย <laughs> นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าเหลี่ยมก็คือฝีมืออย่างหนึ่งนะผมนะ สุดยอดเลยไอ้เหี้ยกูคิดได้ไงเนี่ยโอเค อ่าเราไปดูอันดับกันดีกว่าทุกคนนะเดี๋ยวใส่ทีมเต็มก่อนทุกคนอ่าเดี๋ยวอันดับมันจะเปลี่ยนอ่าตอนนี้ทีมเรามีผู้หญิงสองคนแล้วนะผมนะอืม อ่ะทำดูอันดับดีกว่าอันดับตอนนี้ผมตกไปมหาศาลเลยนะผมนะก็หลายคนนี่ก็ถือว่าเล่นเยอะนะผมนะตอนนี้ผมอยู่อันดับที่หนึ่งพันหกสิบเอ็ดนะผมนะโหแบบต่ำเตี้ยเล่นดินมากเซิร์ฟนี้คือแบบคนเล่นเยอะนะผมนะอาจจะเป็นเพราะว่ามาเก็บตั๋วดำหนึ่งร้อยใบนะผมนะก็เลยมาเล่นในเซิร์ฟนี้เยอะ <coughs> ผ่านด่านอยู่ที่หนึ่งพันห้าสิบหกนะผมนะโอเคตัวละครสุดแกร่งของผมก็คือ G <coughs> อ่าไม่ใช่ G ดิมันต้องพูดว่า J Not อืม อยู่อันดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กิลนี่ก็อยู่กิลใครไม่รู้ผมน่าจะต้องออกแล้วมั้งเนี่ยเก้าสิบสองนะผมกิลแม่งต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากคือตอนนี้ผมต่ำเตี้ยเลี่ยดินแบบทุกอย่างนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นพลังอันดับนู่นนี่นั่นนะผมมันแบบของก็ไม่ค่อยฟูของทองไม่ค่อยออกทุกคนของม่วงนี่ดีไม่ดีไม่ออกด้วยนะผมผมออกแต่แค่แบบ ของสีฟ้านะผมนะก็แบบว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินจะจัดเลยนะผมนะอ่ะขออัพหน่อย ตัวละครผมยังอัพไม่สุดเลยทุกคนเอ้ยเลเวลผมยังกระปุยอยู่เลยเลเวลอะ อ่ะประมาณนี้อ่า ผมเอาตรงแล้วผมก็อยากจะใส่ให้มัน speed เยอะกว่านี้แต่ว่ามันไม่มีแล้วทุกคนมัน speed ผมไม่ได้แค่นี้จริงๆผมต้องให้โมเมนไรเดอร์เปิดก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าโมเมนไรเดอร์เนี่ย ulti ulti ของมันเนี่ยมันจะเพิ่มเอ่อพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะนี่คือสิ่งที่ผมต้องให้โมเมนไรเดอร์ได้เปิดก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวอนาคตก็น่าจะไม่ได้เปิดแล้วนะครับอืม โอเคงั้นอืมจะทำอะไรดีอ่ะอ่าเช็คอินเช็คอินก็เสร็จหมดแล้วพวกนี้ก็ได้มาสิบใบทุกคนนะ ผมไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้วอ่ะ quest ผมก็ทำหมดแล้ว ซื้อของแล้วก็ซื้อหมดแล้วตัวดำตัวดำไม่ใช่ตัวดำดิตัวแต่ละตัวก็สุบไปหมดเลย <laughs> ติดลมไงตอนนี้ผมเอ่อพยายามเอาโกเกสึนะผมนะเพราะว่าอนาคตเนี่ยเอ่อทีมผมเนี่ยผมไม่ได้เอาเอ่อ เอ่ออะไรว่าเด็ก ยู อาร์ นะผมนะ <coughs> ผมจะข้ามไปเอา เอ่ออันนี้เลยนะผมฟุบุกินะผมนะผมก็เลยคิดว่าเออน่าจะ ต้องเอาตัวนี้มายืนเพราะว่ามันจะได้อึดๆหน่อยทุกคนเห็นไหมอ่า <coughs> ก็ต้องดูกันอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวอนาคตรอดูว่าผมว่าคอเนี่ยเป็นตัวอะไรนะผมต่อจาก เอ่อเด็ก ยู อาร์ นะผมนะก็หวังว่ารอบนี้จะเป็นคอของผู้หญิงนะผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะเป้าหมายของเราก็คือทีมเราเนี่ยต้องมีแต่ผู้หญิงนะผมนะถึงจะ แบบไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อไหนๆเช่นทีมแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้อ่ะ นี่อย่างเงี้ย อืม เนี่ยเรามีสามใช่ไหมมันก็ต้องมีมีแบบกรณียกเว้นนะเข้าใจไหมเราใส่ทั้งหมดไม่ได้แต่คนเห็นไหมเออ มันก็อะไรประมาณนั้นกันละกันนะผมนะ เอาใส่ตัวนี้เดิมกัน ราชาใต้ดินกู ราชาใต้ดินตอนนี้แม่งในในในเซิร์ฟเวอร์จีนยอมแม่งอาละวาดชิบหายเลยนะฮะ stun ทั่วไปหมดนะผม stun ทั้งโดนตัวเองทั้งฝั่งตรงข้ามฝั่งเราโอ้ยไม่ต้องเล่นกันแล้วไอ้เหี้ย แล้ว stun ทีเย็ดไม่ stun ได้ทั้งหมดห้า turn นะผมนะ โอ้โห มึงนี่หนักกว่าเกวินอีกนะเนี่ยไอ้เหี้ยเกวินนี่มันยังพอแบบ stun ละล้างได้นะเนี่ย โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะผมนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนอันดับละ อันดับผมก็ยังขึ้นไม่เยอะนะทุกคนนะ เนี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินอีกแล้วนะผมนะ มีใครมาตีกูปะเนี่ย นั่นนี่กูว่าแล้ว โอ้ตกอันดับสองร้อยเลยเหรอไอ้เหี้ยมันเกินไปแล้วมั้งฮะ ผมน่าจะต้อง โอ้โหเหี้ยเจอราชาเล็กกูตายอ่ะ อันนี้คอ โอ้ อันนี้คอน่าจะแรงทุกคน เฮ้ย อันนี้ทำไมมันน้อยจังวะ กูตีคนน้อยก่อนเลย แต่อาจจะโดนสวนกลับมาก็ได้ก็ต้องดูก่อนทุกคนนะ ลองดูลองดู อ่าจีโจซีผมก็ไม่มี ผมอยากเล่นโจซีมากเลย เอาจริง บับก็ให้ แต่ก็ผม เพราะว่าเลือดเขาน้อยครับผม ไม่ใช่เลือดน้อยนะเขาเรียกว่าพลังลบเขาน้อยครับผม ผมต้องรีบตีนะผมนะ ไม่ใช่อะไรนะ แย่งอันดับทุกคน นี่แย่งอันดับมาแล้ว แล้วเราก็ไปแย่งอันดับคนนี้ต่อเลยไหม คนนี้เขาใช้คออะไรอะ คอหน้ากากหวาน ถ้าไม่ได้ฆ่า ก็นี่โอเคมา เราต้องได้เปิดก่อนทุกคน จัดไป เหี้ยเพชรกูน้อยมากเลยตอนเนี้ย โอเคผมน่าจะได้เปิดก่อนนะ buff speed บุ๊ฟอืม แล้วก็บุ๊บ พับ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  โอเค เรียบร้อย แตก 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 เรียบร้อย ถือว่าโอเค โอ้ เสียดายที่ผมไม่มี ไอ้พวกแบบ อะไรนะ อ่า วัคซีนแมนร่างหนึ่ง แล้วก็โจซีนะผมนะ เอามาเป็นตัวเพิ่ม damage ต่อจากทัสมุกิร่างสองเนาะ เสียดาย แล้วก็บับเขาให้ โอ้โห แรงจัด โอเค ชนะ โอเค ไต่แค่นี้ก็พอแล้ว น่าจะไม่มีอะไรให้ไต่แล้วทุกคน โอเค ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย และที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะผม ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมนะ คลิปนี้ออกแนวสั้นๆนิดนึงนะทุกคนนะ แต่ว่า มันไม่มีอะไรให้ทำ เรา เราต้องรอ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เลเวลของเราเนี่ย เกินประมาณสักห้าสิบนะผมนะ เดี๋ยวมันก็จะมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นบลาบลา ตอนนี้ยังไม่มีทุกคน เดี๋ยวหลังๆก็จะเริ่มมีแล้ว แล้วก็ผมก็ต้องเก็บเพชรอีก เพราะว่าดูทรงแล้วเพชรน่าจะไม่พอนะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องดูโฆษณาอีกแล้วดูทรงนะ ก็ต้อง ได้แล้วผมนะ ตามเวรตามกรรมไป ส่วนตัวดำเนี่ยน่าจะเก็บได้ไม่หมดนะทุกคนนะก็ต้อง ขอโทษด้วยส่วนยุงเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่ที่รู้ผมต้องพยายามหาให้ได้หกสิบใบซึ่งเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณเจ็ดสิบเก้าใบแสดงว่ากูขาดทุนไปแล้วสามสิบใบ ไอ้เหี้ยกูว่าแม่งกูต้องโดนสักสามสิบไม่ก็สี่สิบใบแน่เลยทุกคนเนี่ยดูทรงแล้ว อือหือยุงถ้ามึงมีวาสนากับกูมึงออกนะออกไม่ต้องออกหินนะออกลูกแก้วตัวมึงอะออกมานะผมนะถ้าออกมาเนี่ยก็คือแบบจบเลยนะผมนะเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเอาตอนที่ราชาเทลึกมาหรือไม่ก็จะเป็นแบบ ราชาใต้ดินมานะผมนะเราก็เอาจากตรงนั้นก็ได้นะผมนะเอาหินมันมาเนาะ อ๋อเอามาติดมาสักหน่อย นี่คือสองตัวนะผมนะที่เป็นตัวละครผู้หญิงที่ตัวนี้ผมไม่ได้เอานะผมนะความจริงมันเอาได้แหละแต่ว่าต้องเติมนะผมซึ่งผม ขออนุญาตเว้นเหมือนกันนะผมเพราะว่า ไม่ไม่ได้จริงทุกคนนะมันแพงเกินไปผมผมไม่อยากแบบ เอ่อใช้เงินฟุ่มเฟือยนะผมนะก็แล้วแต่คนอ่ะคือต้องเข้าใจว่าเงินแต่ละคนมันไม่ไม่เท่ากันทุกคนเข้าใจไหมเงินผมแบบ สมมติว่าหลักพันอ่ะมันก็ยังไม่ถึงที่จะเอาตัวนี้ผมมันต้องเงินประมาณสัก ถ้าจำไม่ผิดประมาณแสนแสนแสนกว่ามั้งใช่ไหมเติมครบแสนกว่าหรือแสนสองอะจำไม่ได้ทุกคนแต่น่าจะแสนอะถึงแสนแน่นอนในความคิดผมอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้ก็ ก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าไม่ได้ก็อดครับผมนะก็ควรผมก็น่าจะเอ่อโอ้ลิ้นพันอีกแล้วผมก็น่าจะต้องสุ่มอ่าทัศมุกินะผมนะ ไม่ใช่ทัศมุกิฟูบุกิโอ้โห ชื่อผมมึงเนี่ยเนาะไอ้เหี้ยฟูบุกิร่างอ่า ยู อาร์ นะผมนะเนี่ยไอตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย ฟูฟูบุกิร่าง ยู อาร์ นะผมนะเป็นร่างแบบว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตแบบตึงๆเลยนะผมนะเราก็น่าจะเอาตัวนั้นนะครับผมโอเคก็จบเพียงคลิปเท่านี้ก็แล้วกันนะผมนะเราบ่นเสร็จแล้ว <laughs> บ่นเยอะไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับผมนะก็แค่ยืดเวลาคลิปแค่นั้นเองครับผมโอเค งั้นผมขอตัวลาไปก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมนะวันนี้ไม่รู้ว่ามีกี่คลิปนะวันนี้แต่ที่รู้คือวันพันแมนผมลงนะผมนะโอเคงั้นแล้วเจอกันใหม่นะผมนะ สวัสดีครับบ๊ายบาย